สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MamLada Channel นะคะ วันนี้แหม่มลดาจะพาไปชมวิธีทำคิมบับค่ะ ก่อนชมคลิปต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งข้างๆเป็นกำลังใจให้แหม่มลดาด้วยค่ะ ข้อมูลจากวิกิพีเดียบอกว่าคิมบับเป็นอาหารเกาหลี มีต้นกำเนิดมาจากการทำโนริมากิของญี่ปุ่น ทำจากข้าวสุกและเครื่องปรุงอื่นๆหลากชนิดนะคะ เช่นแตงกวา แครอท ผักโขม ไข่เจียว ปูอัด แฮม เป็นต้นนะคะ ก็วางแผ่บนแผ่นสาหร่ายแล้วม้วน จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ คิมแปลว่าแผ่นสาหร่ายแห้ง และคำว่าบับ คือข้าวสุก คิมบับก็คือข้าวห่อสาหร่ายนั่นเองค่ะ ประวัติศาสตร์ของคิมบับนะคะก็เป็นที่ถกเถียงกันอยู่ บ้างก็บอกว่ามาจากซูชิ ข้าวปั้นของญี่ปุ่นนะคะ บ้างก็บอกว่าเป็นอาหารที่ได้รับการพัฒนาจากประเพณีท้องถิ่นอันยาวนาน ซึ่งมีรายงานอยู่ในหนังสือจากศตวรรษที่ 15 รวมทั้งหนังสือโชซอนที่เขียนในปีพุทธศักราช 2362 หมายถึงข้าวหุงสุกและเติมด้วยกิมเป็นบ็อกซัม และยังมีทฤษฎีอื่นๆที่แสดงให้เห็นว่ากิมบับถูกนำไปในญี่ปุ่น ในภาษาเกาหลี กิมบับมักจะรีดด้วยส่วนผสมหลายๆอย่าง แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมันงา ขณะที่มากิซูชิของญี่ปุ่นจะรีดด้วยส่วนผสมหนึ่ง และมีการปรุงรสด้วยน้ำส้มสายชูข้าว สำหรับแฟนละครซีรีส์เกาหลีจะรู้จักคิมบับเป็นอย่างดีนะคะ วันที่แหม่มลดาไปอุดหนุนที่ร้านนี้ก็เห็นมีติ่งซีรีส์เกาหลีมาเข้าแถวรอซื้อกันมากมายเลยค่ะ คิมบับของแหม่มลดาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแหม่มลดาจะโชว์ให้ดูว่าข้างในน่ารับประทานขนาดไหนค่ะ คิมบับชิ้นนี้ราคา 119 บาทนะคะ แต่ว่าอิ่มค่ะ อิ่มแบบจุกๆเลยนะคะ เรามาดูข้างในคิมบับกันค่ะ เครื่องแน่นเลยนะคะ ข้าวนี่หุงมาพอดีเลยนะคะ มีความนุ่ม มีความเหนียวแล้วก็หนึบนะคะ แล้วก็คนที่รีดคิมบับก็รีดมาแน่นนะคะ เพราะฉะนั้นพอกัดเข้าไปก็จะมีความรู้สึกเต็มปากเต็มคำนะคะ แล้วก็เครื่องที่ใส่ข้างในนี้เขาปรุงรสมาเรียบร้อยแล้ว อร่อยเต็มปากเต็มคำค่ะ